สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแคสเกม
Remember this place?
DMC Devil May Cry ใน
Yeah, I remember coming here.
part ที่ สาม กันแล้วนะ ครับ
Mother used to bring us here.
ซึ่งใน part นี้ เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจาก
Tell me everything.
part ที่ สอง นะครับ ที่ดันเต้ต้องไปหาความทรงจำ
Some things have always been.
ต่อโอเค
There have always been angels.
นี่ก็จะเป็น ฉากที่เวอร์จิลและดันเต้เดินไปด้วยกันนะครับ
There have always been demons. And they've always been at war. Nine millennia ago, one demon rose through the ranks to take power over the Dark Hordes.
มันก็จะ พูดถึงปีศาจ และ นางฟ้า เอ้ยไม่ใช่
The strongest,
เอ เรียกว่าอะไรปีศาจและเทพเจ้าครับ
cruelest, Mundus. But Mundus did not rise alone. At his right hand was his most trusted lieutenant, his blood brother.
Sparta.
นายมีเลือดของพ่อและแม่อะไรสักอย่าง ครับ
But Sparta betrayed him. He fell in love with an angel, Eva.
ซึ่งก็เหมือนกับว่าใน part นี้เราจะต้องไปตาม หาความทรงจำ
The secret union between angel and demon was
ต่ออีกครับ เพราะมัน ยังได้กลับมาไม่ครบอะครับ เหมือนกับไอ้ part part ที่แล้วครับ
inconceivable. But it happened.
มันยังขาด ความทรงจำอยู่นิดหน่อย
And with it came new life.
part นี้เราต้องมาหา เพิ่มครับ
Twin boys. You and I. A hybrid of the warring angel and demon races. When Mundus learned of Sparta's betrayal, his fury knew no limit. He hunted the lovers down.
คือเวอร์จิลก็พูดประมาณจะ ให้ดันเต้
Eva was murdered by his own hand.
นึกออกให้ได้ครับ แต่ดัน เต้มันก็ต้องไปหาความทรง
And for Sparta,
จำอยู่ดีครับ
he demanded a more brutal fate. Endless punishment and pain. But even as Eva was destroyed and Sparta was imprisoned for eternity, each knew that the seed for their revenge had already been sown. Because according to legend, the only beings that can slay a demon king are Nephilim, a hybrid of angel and demon. Those hybrids now exist, you and I.
ก็พอจากที่เวอร์จิลเล่านะครับ พ่อของดันเต้ที่ชื่อสปาดาเนี่ยก็คงจะเป็นเทพเจ้าแห่งปีศาจอะไรประมาณนั้นแหละครับ
Mundus believed that only one child was born, but there were two Nephilim, and each had been hidden well.
อันนี้ก็ คงจะพาเดินไปตามหาจุด ที่มีความทรงจำของดันเต้ครับ
Sparta armed his sons, the rebellion for Dante,
พยายามเล่าเวอร์จิ
the Yamato for Vergil.
ลก็พยายามเล่าไปเรื่อยครับ
So, Mundus killed our mom and imprisoned our dad.
Yes.
And we're the offspring of angels and demons.
Demon father, angel mother. We are Nephilim, the only ones that can slay the Demon King.
Good. How?
Spotter.
ใครอีกวะน่ะ
Fucking demon collaborators. You're being dragged into limbo.
เรียบร้อยครับ เจอเวอร์จิล
I'll find Kat, she'll get you out.
จัดแล้ว
Stand firm!
เชี่ยเดินดึงไปลิมโบอีกแล้ว ชิบหายแล้วไง สัตว์ตับเต็มแท็กทีมเชี่ยอะไรวะเนี่ย โหตัวเหี้ยนี่อีกแล้ว มาลงมาดิ เยี่ยม เกลียดชิบหายเออเดี๋ยวเคียวพ่อกูไปแดกก็จบ สเต็ปแฮนด์เชี่ยแหละ ซิสเต็ม อ๋อ เป็นค่าอะไรอย่างงี้ป่ะ แต่ตอนนี้กดกดไปก่อนแล้วกัน เป็นแฮมเพี้ยอะไรเนี่ยจะสู้ กด มันเป็นการสไตล์ของเอาไปขวานจามหน้าแม่งแดก เอาไปแดก มึงเอาไปแดก เอาไป เชี่ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายอีกเหรอ สัตว์ตาย ตายยากตายเย็นตายยากตายเย็นจริง เชี่ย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 มา มาเข้ามาจามเรียบร้อย ทำอะไร ไอเชี่ยตัวเลื่อย เอเวเจอร์ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่แบบ Resident นะหมุนโคตรตายหา เชี่ย เสียงเลื่อยโคตรคุ้นเลยเหี้ย กูเล่น Resident อยู่ในสัตว์เอาไปแดง มา เอาไปเรียบร้อยไอ้จอก เย็ดโดได้เอเว้ย และทางก็จะเปิดออกนะครับ
Dante, the gateway's ready. Come on.
ซึ่งพอเรากำจัดศัตรูเสร็จ เราต้องกระโดดข้ามไปด้วยพลังครับ ขอเก็บออกแป๊บหนึ่ง มันเห็นแล้วมันอยู่ไม่ได้หรอกครับถ้าไม่ได้เก็บอะครับมันอยู่ไม่ได้ เนี่ยเห็นแล้วมันต้องเก็บอะครับมันอยู่ไม่ได้หรอกนะครับถ้าไม่เก็บ เชี่ยเชี่ยอะไรเสียงเหี้ยอะไรเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ อ๋อ กูไล่เก็บออกก่อนนะกูไม่สนเสียงเหี้ยอะไรก็ปล่อยแม่ง เก็บออกอย่างเดียวกูไม่มีเชี่ยกูคิดได้ไงเนี่ย นี่ไงประตูเหี้ยแต่กูยังไม่ได้คีย์เลย เฮ้ย เชี่ยแดงๆนั่นมัน เชี่ย Demon Soul นี่หว่า สัตว์ต้องเอาขึ้นไปเอาต้องขึ้นไปเอาไม่นั้นมันอยู่ไม่ได้ เชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย อืม เชี่ยต้องเก็บให้หมด เก็บให้หมด
Dante, over here.
เก็บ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  เต้โอ้ยเหี้ย มึงด่ากูเฮ้ย ของนี่วะเยี่ยม อืม เชี่ย ประตูแดงมีของอยู่ข้างในแน่เลยลองใช้ขวานจามหน้าไงเออ อืมเก็บให้หมดก่อนแล้วค่อยเข้าไปเอา นี่ไงมีของจริงด้วย นี่เก็บเลย ขึ้นไปอีก นี่ครับคีย์อยู่นี่เอง เก็บ นี่คราวนี้ก็ออกไปเปิดประตูได้แล้ว อัปเกรดอะไรดีอะมีให้อัปเกรดหนึ่งอะ อัพอะไร อืมขอเลือกก่อนนะ อืม โดดสองชั้นตรงศัตรูจะอัพไว้ หรือว่าอัพนี่ดี อัพปืนดีไหม เออ ปืนเนาะ มันก็จะเป็นนี่อ๋อ นี่ก็ยิงกระจาย นี่ก็ฟันแล้วก็ยิง หรือว่าจะอัพเคียว ถ้าตีบนฟ้า หรืออัพขวาน ไลบีเรียนก็ อืมฟันฟันนี่ฟันอัพไอบีเรียนไปแล้วกัน ออก อ๋อ พอแล้ว ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยทางแม่งบรรลัยละอ้าว ไอ้เชี่ยแล้วกูจะข้ามไง ล่ะ
Can you get across?
I'll have to find another way.
จุดนี้อย่าโดดลงไปนะครับเพราะเราต้องไปเอาพลังของที่มันเป็นดอกไม้ที่อยู่ด้านบนก่อนนะครับ แล้วเราจะสามารถโดดและแดดข้ามไปได้เลย นี่แต่เราต้องเก็บ Demon Soul ก่อนนะครับ จะถึงไหมวะถึงดิถึง ไม่ถึงก็จะพยายามให้เก็บให้ได้ นี่นี่นี่โอเคได้มาแล้ว Demon Soul เฮ้ยเชี่ย โอ้โหไอสัตว์มีชุดหนึ่งไอ้เหี้ย ระยำนะ ของอะไรตรงนี้เอาไปแดกเอาไปแดกโอเค โอเคโอเค ไปเชี่ย เชี่ย ตาย ตายหมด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 โอ้เหี้ยเลเวเจอร์ เลเวเจอร์โง่ไอ้สัสเลเวเจอร์โง่เลเวเจอร์โง่เหรอ เลเวเจอร์เหรอ เลเวเจอร์เหรอเอาไปแดกเอาไปแดกเลเวเจอร์ก็ตายห่ากันแหละ คอมครอสเซอร์ ต้องปีนขึ้นไปเหรอ อ่ะโอเคได้ ไปทางไหนไม่น่าไปฝั่งนั้นเลยนะ โอ้เชี่ยมี เหี้ยระยะประชิดไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว มีไม่แดกหรอกอ้าวจ๋าจ๋าจ๋า จ๋าจ๋าสัตว์จ๋า อืออือไอสัตว์ โอ้ย ตกใจชิบหายเหี้ย อ๋อมีออกนี่หว่าอ่ะต้องปีนไปอย่างนี้เหรอ โหแล้วปีนไป ปีนไปอีก ปีนไปอีก แล้วกดลากออกมา ปีนไป แล้วจุดหมายกูอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อตรงที่นั้นที่เป็นอ๋อ นี่ โดดโดดจึ๊บ
Another blue rose.
อย่าล่วงนะมึงอย่าล่วงนะ อันนี้ต้องโดดแบบจังหวะที่มันมาพอดีเลยครับ แล้วมันจะโดดไปเก็บดอกไม้ได้พอดีครับต้องระวังให้ดีนะครับตรงนี้ เนี่ยหนึ่งหนึ่งจังหวะ จากนั้นมันจะเอียงครับปึ๊บ นี่ได้พอดีครับเยี่ยม
At least give me a chance to show you.
เดิมครับตามสเต็ปเข้าไปในดวงตาอีกครั้ง อ้าวเชี่ยคราวนี้แม่ง โอ้โห ให้กูไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย กดกดล็อกพลังใหม่นะครับนั่นคือ เช่นบูสนะครับ นี่อย่างเงี้ยครับคือการกระโดดสองจังหวะและแดชนะครับ เนี่ยนี่อย่างเงี้ยครับ กด แอล ที แล้วกด A ด้วยอ๋อกด double jump ก่อนแล้วก็อ๋อ แล้วค่อยกดปุ่มนั้น ปึ๊บปึ๊บแล้วกดเอออ๋อเข้าใจละ นี่ก็กดกดแล้วก็โอเค ไปอีกใช่ไหมอืม อ๋อ อันนี้จะกดค้างไว้ก็ได้ อืออือระยะสูงก็ลงได้ ปึ๊บ อ๋อ ยังมีให้ไปต่ออีกเหรอเนี่ย หายเลย อันนี้ต้องใช้พลังนี้ แล้วก็แดดอ๋อ มันมีจะใช้ผสมผสานกันได้หลายอย่างนะครับ ในบางที นี่ อย่างเงี้ยก็ต้องกดแดดแล้วกดอีกที
Getting the hang of this.
แล้วก็แดด ส่วนอย่างนี้ก็ต้อง กระโดดสองจังหวะก่อน แล้วก็แดดครับ แล้วก็ลากวัตถุมาให้ยืนได้ นี่ มันจะใช้ผสมผสานก็ได้หลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็ทำลายนะครับ เพื่อให้ความทรงจำทั้งหมดกลับมา โซ่ก็จะทำลายไป ความทรงจำของเต้นี่ก็น่าจะกลับมาครบใน part นี้ครับ หันมาทำไม คิดว่าความทรงจำน่าจะกลับมาครบแล้วนะครับ part
It really is you. It really is you. It really is you. What else were you planning on doing with your life? What else were you planning on doing with your life?
อืม กูว่าต้องมีอีกชุดหนึ่งรอกูอยู่ข้างล่าง แล้ว
Flying rats.
พาโชส กำจัดพวกมึงก่อน กลัวด้วย มา มา อุ้ย มา สัตว์ไม่กลัวหรอก มา มา มาเลย เยอะไม่ไหวแล้ว เอาไปแดก ไปแดก เอาไปขวาน อือ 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 จามหน้าแม่งด้วยขวานเลย อือ อือ ด่าเอาไปแดกด้วย ไรเลียนโคตรแรง นี่ไง มาไป อุ้ยเหี้ย เลื่อยมาด้วย สัตว์จริงๆ เหี้ยโคตรเจ็บเลย เชี่ย จะ แม่งเหมือน Resident อะได้ยินเสียงเนี้ยแม่งจะต้องตายห่านะประเด็นโคตรเสียง แต่มันคนละแบบกัน มึงอะ กูมีดาบพาเรียวกลัวหรอก อุ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย ดาวเอาไปแดกเอาไปแดกเอาไป เยสแฟงเอส
Cat, on my way.
โอเค ต้องเก็บแต่ Demon Soul ก่อนนะ แต่ประเด็นคือกูจะเก็บยังไงดิสิไอเฮีย Demon Soul แม่งเสือกไปอยู่ซะที่เฮี้ยๆเลย ปีนไปยังไง นี่เข้าประตูก่อนครับอ้าวเชี่ยล่วงโห ต้องปีนใหม่เลย ขึ้นไปก่อน ทีละจังหวะนะครับ นี่มันต้องอย่ารีบ จากเนี้ยให้ตรงๆกดแอด ได้ไหมโอเคได้ เข้าประตูไปครับ อ๋อเก็บกุญแจมาแล้วอ่ะ เชี่ยกูโดดกลับ เอ้า อ๋อมันมีของตัวนี้อีก โอ้ของเยอะชิบหายเลยแต่ที่เก็บนี่อยู่ใกล้เหี้ยมาก ขึ้นตรงนี้แม่งเลย ใจกลัวอยากเก็บ Demon Soul เหี้ย แต่มันไม่ได้อะ ไปแม่งและไม่สนแล้ว อืม อืม แล้วก็ปุ๊บปุ๊บอือเยดโด นี่ก็จะได้ความทรงจำของดานาเต้กลับมาครบแล้วนะครับ
Silver Sachs Tower, the world's most powerful investment bank. And who runs it?
เป็นเหมือนตึกอะไรสักอย่างนะครับไอ้ตึกเนี่ย
C E O Kyle Ryder, a human vessel, the physical manifestation of Mundus, the Demon King.
รู้สึก
Through debt, he controls everything. To Mundus, the world is a factory farm for human souls, and he likes to keep his animals monitored and docile. The monitoring is done by the Raptor News Corporation,
มันจะ มีกล้องวงจรปิดอยู่ทั้งเมืองเลย ครับเมืองเนี้ย
a global network of C C T V cameras, satellites, and spies. The way he keeps us docile is uh, a little more insidious.
ดูเหมือนเวอร์จิลและพวกดันเต้เนี่ยจะวางแผนเข้าไป
What is it? It's in your hand.
ทำลาย
Planet Earth's most popular soft drink, Virility.
ไอ้บริษัทนี่นะครับ
The demons have spiked it.
เนี่ยเนี่ยไอ้บริษัทน้ำเนี่ย
Ah, it's okay.
รู้สึกนะ
It has no effect on us, only humans.
ที่ดันเต้กินอยู่
It's lobotomy in a can.
So what's the plan?
เยโดโยนลงด้วย
That's the Hellgate, a conduit from which Mundus draws his power. While he's connected to the Hellgate, he's immortal. But we get him away from the Hellgate, and our swords will do the rest.
So how did we do that?
We get his attention. Mundus is petty. He's impulsive. If we hit him where it hurts, let his anger rule him, I believe we can draw him out.
Okay, so to kill Mundus, we need to drag him away from the Hellgate. We do that by pissing him off.
Roughly speaking, yes.
And we piss him off by taking out the Rapture News Network and Virility.
That's it.
Which one do you want to do first?
ก็จบกันไปนะครับสำหรับ mission ที่สามก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ